สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้มีเรื่องที่น่าสนใจนักฟุตบอลไทยเนื้อหอมสุดๆ มีทีมในลาลิก้าสเปนสนใจดึงตัวจะเป็นใครติดตามนะครับ รวมไปถึงมีตำนานทีมชาติอิหร่านออกมายกย่องแข้งไทยคนนี้ว่าคือระดับโลกติดตามกันครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยการกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันนะครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ อย่างที่ทราบว่าในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนักฟุตบอลไทยเนื้อหอมสุดๆนะครับ น้องหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว ดาวรุ่งเยาวชนทีมชาติไทยจากสโมสรชลบุรี FC นะครับ ได้รับสัญญาให้เป็นนักฟุตบอลอาชีพค้าแข้งในลีกระดับดิวิชั่น 4 ของประเทศสเปน 1 ปีด้วยกันนะครับ โดยฝีเท้าของน้องหนึ่งชาญณรงค์อย่างที่ผมนำเสนอข่าวไป ไปโดนใจทีมอูนิโอนอาดาเบ้นะครับ ทีมในลีก 4 สเปน แล้วก็ได้ไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่นั่น ซึ่งน้องหนึ่งชาญณรงค์ก็ได้ประสบการณ์เยอะแน่นอนนะครับ กับการไปเล่นที่ลีกสเปน ก่อนที่ล่าสุดมีข่าวที่น่ายินดีกับวงการฟุตบอลไทยอีกหนึ่งข่าวนะครับ ใครจำน้องคนนี้ได้ไหมนะครับ น้องตะวันณัฐกิจบุตรสิงห์คนนี้เนี่ยเป็นกองหน้าเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ ติดทัพช้างศึกมาหลายชุดทั้ง 14 ปี 16 ปี แล้วก็ 18 ปีนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้องณัฐกิจบุตรสิงห์เนี่ยเขาเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยนะครับ ไปร่วมฝึกฟุตบอลกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในโครงการ FC Bayern World Squad นะ ซึ่งเป็นการรวมนักฟุตบอลดาวรุ่งฝีเท้าดีมา ฝึกฟุตบอลมาลงเล่นในทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องอย่างเซเรยาที่ประเทศเม็กซิโกนะครับ ซึ่งน้องณัฐกิจบุตรสิงห์เนี่ยโชว์ผลงานได้ดีกับทีมบาเยิร์นชุด U19 เป็นอย่างมากนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะเขาทำไป 3 ประตูจาก 3 นัดที่ได้รับโอกาสลงเล่น คือเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอย่างต่อเนื่อง ฝีเท้าจากทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้น้องณัฐกิจบุตรสิงห์ตกเป็นที่พูดถึงในยุโรปนะครับ ก่อนที่ล่าสุดมีเรื่องที่น่ายินดี เมื่อสโมสรเกตาเฟ่นะครับ ทีมนี้เนี่ยมาจากลาลิก้าสเปนคือลีกสูงสุดของประเทศสเปนเนี่ยได้ส่งหนังสือเชิญน้องตะวันณัฐกิจบุตรสิงห์นะครับไปเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนของทีมเกตาเฟ่ชุดอายุไม่เกิน 19 ปี เป็นเวลา 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 23 สิงหาคม เป็นเรื่องที่ดีอย่างมากนะครับ น้องณัฐกิจบุตรสิงห์จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีของฟุตบอลระดับลาลิก้าสเปนในทีมเยาวชน ซึ่งผมมองว่าไปฝึกฟุตบอลแบบนี้เนี่ยยังไงก็ได้ประโยชน์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี กับเยาวชนไทยจริงๆนะครับก็ณัฐกิจบุตรสิงห์เนี่ยผมเคยพากน้องเขาในฟุตบอลระดับเยาวชนประเทศไทยต่างๆก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทักษะฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับยิงประตูเฉียบคมหาพื้นที่การยิงได้ดีรวมถึงหาช่องวิ่งดีมากปัจจุบันเนี่ยเขายังมีสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับทีมอุทัยธานี FC ในไทยลีก 3 นะครับแต่พอได้มาเข้าร่วมโครงการ FC Bayern World Squad เนี่ยก็ทางอุทัยธานีก็ปล่อยน้องเขามาเรียนรู้มาทดสอบมาฝึกฟุตบอลกับที่บาเยิร์นนะครับปรากฏว่าก็ได้ประโยชน์จนสุดท้ายนะครับฝีเท้าไปเข้าตาเกตาเฟ่ครับสโมสรในลาลิก้าสเปนหลังจากนี้เนี่ยน้องณัฐกิจบุตรสิงห์ก็จะไปร่วม ฝึกฟุตบอลกับทีมชุด U19 โอ้โหไปอยู่กับทีม U19 กับทีมระดับลาลิก้าสเปนนะครับมีแต่นักเตะเยาวชนที่ดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ที่ผมมองว่าโอกาสอย่างนี้หาไม่ได้มาบ่อยๆนะแล้วเขาเชิญไปด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับร่วมส่งกำลังใจให้น้องณัฐกิจบุตรสิงห์โชว์ผลงานให้ดีในการฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนนะครับไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะมีดีลเหมือนน้องหนึ่งชานรงค์ก็เป็นได้นะครับสำหรับณัฐกิจบุตรสิงห์ถ้าเกิดไปฝึกซ้อมกับทีมชุด U19 และทำได้ดีในทีมเกตาเฟ่อาจจะไม่ใช่ลีกสูงสุดอาจจะเป็นในระดับลีก3หรือลีก4เหมือนน้องชานรงค์เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสหมดเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและผมอยากเห็นนักฟุตบอลไทยของเราไปแบบนี้กันเยอะๆตั้งแต่ชุดเยาวชนนะครับมันจะทำให้ทัศนคติของนักฟุตบอลไทยของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นและมันจะเป็นการเปิดโลกและสิ่งที่เขาได้จากฟุตบอลยุโรปเนี่ยสุดท้ายมันจะกลับคืนสู่วงการฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยเราจะมีตัวเลือกที่ดีขึ้นและทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยในส่วนของทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นนะครับอันนี้ก็เอาใจช่วยน้องณัฐกิจบุตรสิงห์กันให้ไปเรียนรู้กับฟุตบอลของสเปนให้ได้เยอะที่สุดครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่ชอบดูฟุตซอลไทยมากเพราะฟุตซอลเนี่ยเป็นกีฬาประเภททีมของประเทศไทยที่เราใกล้เคียงระดับโลกมากที่สุดแล้วคือระดับ World Class อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราไปฟุตซอลโลกตลอดแล้วก็ไปต่อสู้ได้อย่างสนุกรวมถึงในระดับเอเชียเราก็เบอร์ต้นๆสู้กับอิหร่านสู้กับญี่ปุ่นได้แบบสูสีทุกปีนะครับและนักฟุตซอลไทยของเราเนี่ยได้รับคำชื่นชมว่าเก่งมากคุณคิดดูนะครับนักเตะอย่างศุภวุฒิเถื่อนกลางกฤษดาวงแก้วจิรวัฒน์สอนวิเชียรณัฐวุฒิหมัดยลานคณิสรผู้พันหรือคทาวุฒิหานคำพา แล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ย เราดูเขาฟุตซอลมานานมากนะครับแต่ฝีเท้าของเขายังอยู่ในระดับท็อปตลอดไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ไหนมีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์แล้วก็มีผลงานที่ดีจริงๆนะครับคือฟุตซอลไทยต้องปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของ นักเตะจริงๆนะครับรวมถึงผู้ฝึกสอนต่างๆแต่ในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดที่ปีฟุตซอลโลกเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยประทับใจเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของฟุตซอลไทยนะครับแต่3แมตช์ที่ผ่านมาถ้าใครดูผลการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่นะครับชนะ2เสมอ1และเป็นการเจอจากทีมยุโรปเจอกับทีมหัวแถวของเอเชียแต่เราก็ผ่านมาได้นะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่ชนะอุซเบย์ในช่วงนาทีสุดท้าย 4-3 มันจริงๆคือดูฟุตซอลไทยแล้วโคตรมันพูดตามตรงนะครับคือแบบว่าเรารู้สึกมันมากอะและรู้ว่าเราจะชนะคู่ต่อสู้ได้อะและอีกอย่างนะครับ คืออาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ยังไม่แจ่มเท่าไหร่แต่ ต้องให้เวลาโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามจริงๆนะครับเพราะเขาเนี่ยมารับไม้ต่อจากปูปิดและเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของเขาในการคุมฟุตซอลไทยมันกดดันแน่เพราะฉะนั้นต้องให้เวลานะครับแต่ถือว่านักฟุตซอลไทยและตัวโค้ชหมีเนี่ยใน3แมตช์แรกของปีฟุตซอลโลกก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้อาจจะยังไม่ perfect แต่ผมมองว่ามันเป็นรายการอุ่นเครื่องได้ลองอะไรต่างๆอ่ะเพราะฉะนั้นยิ่งเราเห็นข้อบกพร่องเท่าไหร่ยิ่งไปปรับใช้ก่อนไปลุยฟุตซอลโลกได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ นัดต่อไปของเราเนี่ยจะเล่นรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติอียิปต์ยอดทีมแกร่งจากแอฟริกานะครับก็ติดตามกันได้ในวันที่ 29 กรกฎาคมนะมีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะมาพูดคือในสายตาของแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยนักฟุตซอลบ้านเราเก่งอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะศุภวุฒิเถื่อนกลางหรือว่าพี่อาร์มเนี่ยโคตรเทพผมพูดตามตรงนะครับ ในเรื่องของ timing การเล่นฟุตซอลเรื่องของจังหวะยิงประตูยังคมกริบนะครับถึงแม้ปัจจุบันพี่อาร์มเนี่ยจะอายุ 32 ปีแล้วแต่เขายังเล่นฟุตซอลในระดับที่สูงได้อยู่เลยนะครับเขายังเล่นในลีกของญี่ปุ่นกับทีมนาโกย่าแล้วก็ยิงประตูได้ตลอดรวมไปถึงมาเล่นให้กับทีมชาติไทยก็ยังมีผลงานที่ดีนะครับตอนนี้พี่อาร์มเนี่ยลงเล่นในปีฟุตซอลเวิลด์คัพนะครับ3นัดยิง4ประตูกับอีก2แอสซิสต์ สุดจริงอ่ะไม่ธรรมดานะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักฟุตซอลที่เก่งมากจริงๆนะสำหรับผมคือในมุมมองเราเนี่ยพี่อาร์มคือเก่งจริงๆแต่ในมุมมองของเฮดโค้ชระดับโลกนะครับได้ออกมาชื่นชมพี่อาร์มว่าเป็นนักฟุตซอลที่เก่งระดับโลกไปแล้วคนนี้เขาเป็นมิสเตอร์ฮอสเซียนชามอันนี้เป็นตำนานฟุตซอลอิหร่านเป็นอดีตกุนซือแชมป์เอเชีย5สมัยและเป็นโค้ชจากทวีปเอเชียคนแรก และเป็นคนเดียวนะครับที่ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมโลกเมื่อปี 2009 ซึ่งเขาก็ได้ติดตามปีฟุตซอลเวิลด์คัพในครั้งนี้นะซึ่งตำนานฟุตซอลอิหร่านเนี่ยเขาออกมาชื่นชมเทพอาร์มหรือว่าพี่อาร์มศุภวุฒิว่า พี่อาร์มเนี่ยยังคงมีฝีเท้าที่สุดยอดอย่างมากในระดับเอเชียและตอนนี้ฝีเท้าของพี่อาร์มเนี่ย ขยับไประดับโลกเรียบร้อยในปีฟุตซอลเวิลด์คัพศุภวุฒิยังเล่นได้สมราคาระดับโลกทั้งยิงทั้งจ่ายยอดเยี่ยมมากและเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยที่จะขาดไม่ได้ในฟุตซอลโลกครั้งนี้และตำนานฟุตซอลอิหร่านคนนี้นะครับเขายังชื่นชมในส่วนของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยว่าเป็นทีมที่เล่น power play ได้น่ากลัวและมีประสิทธิภาพที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับโอ้เป็นเรื่องที่ดีนะคืออิหร่านเนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของฟุตซอลเอเชียนะครับแล้วเขาก็สู้กับระดับโลกได้ดีมากการที่อิหร่านมาชมนักฟุตซอลไทยเนี่ยแสดงว่านักฟุตซอลไทยคนนั้นเนี่ยเก่งจริงและไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าศุภวุฒิเถื่อนกลางเขาเก่งจริง ถ้าคุณได้ดูศุภวุฒิเล่นฟุตซอลเนี่ย ผมเพลินมากอ่ะคือผมดูพี่อาร์มอ่ะทั้งจังหวะการคึงบอลจังหวะการยิงประตูการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเขาทำได้ดีเหมือนเขายังอายุ20ต้นๆอยู่เลยทั้งที่เขา32ปีนะครับผมดูพี่อาร์มมาเป็น10ปีเขายังเก่งอ่ะ ผมคิดว่าฟุตซอลไทยเนี่ย เจ๋งมากๆเพราะถ้าเกิดหมดยุคของพี่อาร์มเนี่ยก็มีหนึ่งคนมารอแล้วก็คือมูฮัมหมัดอุสมานมูซาและหลายคนถามว่าเอ้ยฟุตซอลไทยแข่งมานานแล้วเนี่ยทำไมยังใช้ชุดเก่าๆไม่ค่อยมีนักเตะใหม่ขึ้นมานักเตะใหม่อ่ะมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณไปดูฟอร์มการเล่นของกฤษดาวงแก้ว ศุภวุฒิเถื่อนกลางหรือว่าจิรวัฒน์สอนวิเชียรแต่ละคนเนี่ยฝีเท้าของเขายังอยู่ระดับท็อปอยู่เลยนะครับเขายังคงเล่นดีมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็ยังเป็นตัวหลักของฟุตซอลไทยในฟุตซอลโลกครั้งนี้แน่นอนส่วนนักเตะที่เป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาตอนนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับทั้งรณชัยจุงวงสุขมูฮัมหมัดอุสมานมูซาคือฟุตซอลไทยเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีให้กับฟุตบอลไทยนะครับผมว่าฟุตซอลไทยเราพัฒนาได้ดีมากแต่เพียงแค่ว่าในบ้านเราอ่ะฟุตซอลไทยเมื่อเทียบกับฟุตบอลแล้วเนี่ยยังเป็นรองเยอะนะครับทำให้คนไม่ค่อยจับตามองสักเท่าไหร่นะแล้วก็เรื่องของการพัฒนาเรื่องของลีกเนี่ยก็ไม่เท่ากับฟุตบอลแต่ผลงานเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง การแข่งขันที่ดีนะในปีฟุตซอลเวิลด์คัพในที่จัดที่เมืองไทยได้เห็นข้อบกพร่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก่อนลุยฟุตซอลโลกให้โค้ชหมีได้ปรับและกันแต่ผมเชื่อว่าไปฟุตซอลโลกครั้งนี้เนี่ยยังคงสนุกเหมือนเดิมสำหรับฟุตซอลไทยนะครับและหลังจากนี้เนี่ยผมมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชหมีด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับทีมต่างๆว่าทำไมตอนนี้ฟุตซอลไทยฟอร์มยังไม่แจ่มเหมือนในยุคของปูปิดซึ่งผมพูดตามตรงว่าเราอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยนะครับในเมื่อปูปิดไม่อยู่แล้วก็ต้องให้กำลังใจโค้ชหมีแบบเต็มที่เพราะว่า โค้ชหมีเขาใจมากนะครับที่กล้ามารับไม้ต่อจากปูปิดในครั้งนี้ทั้งที่เขารู้ว่ามันเป็นงานที่ยากและโดนวิจารณ์แน่ถ้าเกิดทำทีมไม่ดีแต่เขาก็พร้อมที่จะมาทำให้เพื่อทีมชาติไทยนะครับต้องปรบมือให้กับ ความสุดยอดของโค้ชหมีนะให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของโค้ชหมีกันหน่อยว่าตอนนี้ทีมเป็นยังไงบ้างนะ
จริงเรา ทั้ง3แมตช์เนี่ยถ้าไปดูจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ผิดพลาดด้วยแท็กติกของเกมรับทั้งหมดนะแต่ว่า จริงๆเรามีปัญหาที่เรานั่งวิเคราะห์กันเราดูวิดีโอกันทุกวันเนี่ยก็คือ เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง บอล possession บอล transition มากกว่าที่ว่าเราเล่นเกมรุกอยู่แล้วพอเราโดนตัดบอลเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะเป็นข้อเสียเราซึ่งเราเสียประตูค่อนข้างเยอะตรงนี้ซึ่ง หลังจากนี้หลังจากทัวร์นาเมนต์นี้มันก็ยังมีเวลาประมาณเดือนนึงให้แก้ไขจริงๆแล้ว3แมตช์นี้ก็ถือว่าเราได้ลองตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็เราได้ผสมผสานแล้วก็เปลี่ยนกลุ่มในการเล่นเปลี่ยนทิศทางในการเล่นค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเด็กๆเลยที่เขาก็ลงแล้วก็เขาใส่ใจกับการเล่นมากก็มีอะไรที่ต้องแก้ไขเราก็ต้อง แก้ไขต่อไปซึ่ง วันนี้มันทำให้เรา เด็กๆรู้สึกดีเพราะว่าเรามีชัยชนะ จริงๆ2แมตช์ที่แล้วเนี่ยเราก็ จริงๆถ้าดูกันจริงๆก็พอไปนั่งดูวิดีโอทีแล้วก็วิเคราะห์กัน ก็ถือว่าเด็กก็ทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่า เราเสียประตูดูมันอาจจะเสียประตูง่ายจาก เขาเรียกว่า individual mistake ก็คือ มันเสียจากส่วนบุคคลมากกว่าซึ่งมันไม่ได้เสียเพราะระบบทีม ครับ ก็พยายามแก้ไขแล้วก็ลองไปเรื่อยๆครับลองไปเพราะว่าเราทัวร์นาเมนต์นี้เราเป็นการลองทีมจริงแล้วก็ ลองชุดที่จะ ผสมผสานก่อนที่จะฟุตซอลโลกก็ ขอบคุณแฟนฟุตซอลด้วยที่วันนี้ก็ผมคิดว่าก็ดูกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรา นะครับก็ขอบคุณมากครับ
สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศของฟุตซอลไทยในปีฟุตซอลโลกนะครับจะพบกับอียิปต์นะเวลา 4:30 น.ที่โชว์ดีซีแต่เราไปเข้าชมไม่ได้นะครับเพราะเตะแบบ bubble จะแข่งวันที่ 29 กรกฎาคมส่วนอีกหนึ่งคู่เนี่ยจะแข่งขัน บ่ายโมงครึ่ง คืออิหร่านเจอกับอุซเบกิสถานถ้าเกิดตามที่คาดเนี่ยไทยจะเจอกับอิหร่านในรอบชิงน่าดูมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าเพราะอียิปต์ก็แข็งแกร่งเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าฟุตซอลไทยของเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นสู้ได้สนุกแน่นอนนะครับก็ติดตามให้ดีสำหรับฟุตซอลไทยดูทีไรก็ happy นะครับเล่นมันมากคือเล่นสนุกและสู้กับคู่ต่อสู้ได้แบบดีจริงๆนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ